ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Game เกมง่ายสไตล์เรานะครับ วันนี้เราอยู่ใน First Personal Tennis นะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ เจอกับมือหนึ่งด้วย ผมมือ สี่สิบเจ็ด แรง แรงสี่สิบเจ็ด เจอมือหนึ่ง เวนทูล่าอะไรไม่รู้ มา มาเจอกันหน่อยครับ อันดับหนึ่งก็ไม่กลัว โอเคครับ เราได้เสิร์ฟก่อน ต้องตั้งใจเล่นครับ จะได้ชนะสักที ปึ๊บ ลูกไม้ตาย วิ่งมาวิ่งหน้านี้เลย โอ้โห
Love fifteen.
Oh, that is gorgeous.
งานมาแล้วครับ มืออันดับหนึ่งของโลก มาอันดับหนึ่งก็ไม่กลัว
He has to find his pace.
Fifteen all.
โอเคครับ มันตีออกแสดงว่าเราเสิร์ฟดี เจอลูกนี้หน่อย อะไรอ่ะอ๋อนิดเดียวเอง
Fifteen thirty.
ทำไมเราตีเบาๆทำไมมันไปนู่นน่ะ
Second service.
มุมเลยนะ ไหวไม่ได้นะครับ เอ้า
Not enough spin to keep the ball inside the court.
Fifteen forty.
สองลูกติดรอบชิงด้วยกู ชีวิต อืม
Thirty forty.
เราเสิร์ฟใช้ได้ครับ มันติดเน็ตสองทีละ ขออีกทีหนึ่งจะได้เสมอกันเนาะ
Second service.
อะไรวะ อืม ต้องโยนดีๆครับ มันตีเนียนมากเลย ขึ้นดิ นี่
Deuce.
What a stroke.
ลงด้วย หมาครับ ลงเส้นเลยเมื่อกี้นี้ เหลือแค่การเสิร์ฟเท่านั้นเอง มันวิ่งมาแล้ว วิ่งขึ้นมั่ง เรียบร้อยครับเราตีดี
Advantage.
ได้เปรียบแล้วครับ อีกอันเดียวก็ จะชนะแล้วจ้าสำหรับเซตแรก มุม มุม โอ้ ขนาดมุมขนาดนี้ ยังตีกลับ เอ้า
Deuce.
แล้วเรากลายเป็นออก อะไรวะ ตีแรงหรือว่าอะไรวะ เสียอีก
Second service.
ตีติดเน็ตครับ
Advantage.
เอ้ย เราเสิร์ฟได้เปรียบเว้ย ขึ้นเน็ตแล้วครับ เรียบร้อยนำหนึ่งศูนย์
Beautiful shot. Sweetly struck.
มา ตามมันมั่งครับ เฮ้ยลงด้วยเรียบร้อยครับนำ
What a point.
Fifteen.
โอเคครับ จะไปโคชิเอ็นแล้วครับ
Second service.
เอาแชมป์รายการนี้ก่อน มา เอ้า
Great shot.
Fifteen all.
ทะลุไม้เฉย เจ็ดสิบกิโลเมตรรับไม่ได้เป็นไปได้ไง
Second service.
เฮ้ยมันเสิร์ฟไม่ดีว่ะ หรือมันเน้นคราวนี้มันต้องเสิร์ฟแบบแปลกๆแน่ เสีย สองลูก
Well, he's not relaxed.
Fifteen thirty.
He's feeling the pressure.
สามสิบ สิบห้ามาเซตสองต้องเป็นของเรานำขนาดนี้แล้ว มันตีดีมากเลยครับเนี่ย จังหวะมาแล้วจ้ะไม่ได้ ตีเลียดเรียบร้อยครับเราตีดีกว่า
Fifteen forty.
โอเค จะได้แล้ว เฮ้ย
Second service.
ตีติดเน็ตขาวิ่งมาไกลเลย มา อือหือลงไม่ลง
Thirty forty.
อะไรวะมันตีไม่ดีไม่ตีแล้วไม่ลงเนี่ย โอ้ย ลูกเสิร์ฟแรงลูกเบาเบา อุ้ย เอ้า
Deuce.
ไอเชี่ยมันตีติดเน็ตนั้นน่ะ เดียวเฉย วิ่ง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 เราตีดีครับ
Advantage.
Absolutely beautiful.
มุมเลยรู้เลยว่าได้เปรียบ แต่มีอีกทางนึงก็คือออก โอ้
Nicely done.
ทะลุไม้สองทีแล้ว โอ้โหมันเด้งข้ามหัว
Nicely done.
สามลูกติด เสิร์ฟเสียดิ
Second service.
อ่าเสิร์ฟเสียสองลูกลูกเดียวยังชนะอยู่ เอาไปอีกลูกหนึ่ง วิ่ง ไม่ได้ เรียบร้อยครับ
Deuce.
ได้มุมด้วย มาเซตสองมาให้ใช้ดีๆ
Second service.
พอมันเสิร์ฟเสียมันจะตีลูกแบบเบาๆแต่ไม่ข้ามหัวปัญญาอ่อนมากเลย มา วิ่งวิ่งไม่ได้ เอ้า ได้เฉย
Wow, magical hand.
Advantage.
มาไม่ต้องมี เอส สามลูกแล้วนะ
Second service.
ติดเน็ตเดี๋ยวดูลูกประหลาดมันนะครับ พอลูกสองมันจะตีเบาเบาแต่ เอ้าลงเรียบร้อย สองศูนย์ครับ จะได้แชมป์สามโอ้ชนะอันดับหนึ่งสามเซตรวดเหรอเนี่ย อันดับหนึ่งได้ไงจับฉลากมาหรอ เรียบร้อยเขาวิ่งขึ้นขึ้นวิ่งขึ้น เอ้า
Love fifteen.
Just out.
เนี่ยอย่างที่ผมบอก ไม่ลงเส้นก็ออกไปเลย ความมั่นใจออกใช่ เรา ตี
Fifteen all.
ไม่รู้เราตีดีหรือมันงง นะครับ เออ อื
Second service.
มเสียหาย เสียแบบลูกไม่ควรเสีย นั่นไง
Fifteen thirty.
ตีผิดสองลูกติด มันอยู่หน้าเน็ตแล้ว
Fifteen forty.
อะไรอ่ะ เซ็งเอ้าเนี่ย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 
Second service.
เริ่มมาเริ่มเริ่มเริ่มไปละ ระบบระบบเกม โยนเหมือนเดิม ตีเหมือนเดิมแต่ แต่มันวิ่งขึ้นมาเร็วมากเลยนะ อ่ะ
Yeah, too slow with the legs.
อ่ะไม่เป็นไร
He cannot find the right position to push up the ball.
อีกเกมเดียวแกก็ แพ้แล้ว มาอันดับหนึ่งของโลก เอาลงครับ ออกไปดิ
Love fifteen.
ไม่รับด้วย มา ไปขวาเอามั่งคืน นี่เรียบร้อยครับ
Love thirty.
เรามุมกว่าเยอะเลย อีกสองลูก เอ้าไม่รับ
Great shot.
Fifteen thirty.
ลูกทะลุไม้เนี่ยหลายรอบเหลือเกิน มาอีกไหม
Wrong decision.
Thirty all.
คืออะไรอ่ะ คือมันตีได้เหรอ งงอยู่เมื่อกี้นี้ ลงเส้น ไม่ต้องวันเล่ครับตีเบาๆ ไม่ผ่าน
Forty thirty.
โอ้ไอเชี่ย ไม่ผ่านเนี่ย ออกอีก โอ้โห สุด ยอดสุดยอดจริงๆ
He's trying to force all the shots. He needs to let the racket do the work for him.
ไม่เป็นไรครับ พลาดไปแล้วพลาดไป เอาใหม่
Fifteen love.
จะได้ไหมเนี่ยแทนที่จะได้ง่ายๆวิ่งมาแล้วอ่ะ ขึ้น โอ้
Fifteen all.
ขึ้นแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย นี่ลูกไม้ตาย ไม่ไม่งงด้วย โอ้
Fifteen thirty.
ไม่ตียังได้เลยไม่ออก คืนโอ
Fifteen forty.
้ จากจะได้แชมป์ จะกลายเป็นแพ้มันว่ะ
Second service.
ลูกเริ่มไม่ออกจากมือแล้ว เอาตีดี ออกไม่รับ
Thirty forty.
เมื่อกี้ก็อะไรก็ไม่รู้ วิ่งวิ่งวิ่ง ลงเรียบร้อย ลงเรียบร้อย นะครับ
Deuce.
Good footwork.
มายังมีสิทธิ์ชนะอยู่ครับ ให้มันรู้กันไปสิ เอ้าตีอย่างนี้รับได้อีกเหรองั้นตีไปทางนู้น เรียบร้อยครับ
Advantage.
นะเซตนี้เราต้องได้ครับเราพลาดโง่มาสามครั้ง พลาดได้ไง น่าตีเสียอีกแล้วครับท่านชีวิต
Second service.
อ่ะ โต้กันหน่อยไหม ได้เปรียบแล้วเนี่ย ตีมุมมากปึ๊บเรียบร้อย
Brilliant.
สามสองครับ ขอชนะเซตนี้ก็จบแล้ว อืมขึ้นหน้านี้ละ โอ้แม่งรับได้ เอามาดิอยู่หน้านี้ไม่ไปไหนหรอก แม่งตีกลับสวน
Fifteen love.
เฮ้ย มันไม่ไปทางตามที่ต้องการครับจากตีหลบแม่งก็ดันตีหา
Second service.
สองลูกไปเลย เสียลูกนึง เออไม่เหมือนฟังด้วยวะ
Fifteen all.
อ่ะมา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  ได้แชมป์ด้วยการที่คอมตีตีเสียเองสี่ลูกติด เฮ้ยได้เปรียบแล้วน่ะ มุม ไอ้เหี้ย
Thirty fifteen.
มุมกับออกนี่มีหลักการยังไงเกมนี้เนี่ย เรียบร้อยงง
Thirty all.
มาอีกสองลูก ได้แชมป์ละ โอ้โห
He has to find his pace.
Forty thirty.
ตีเบาๆมันก็ออกอ่ะ
Second service.
จะเสียอีกสองลูกให้เหรอ มาครับ มาแล้วลูกประหลาด เรียบร้อยครับเราตีมุมขนาดนั้น แล้วอยู่หน้าเน็ตด้วย
Oh, that's explosive.
เอ้าได้เปรียบ นำ
What a point.
เอาแชมป์มาซะดีๆได้เปรียบแล้ว เอาแชมป์มาจะเอาแชมป์แล้วครับ ดีดีเหรอ เจอลูกนี้หน่อยเรียบร้อยครับแชมเปี้ยนทอย
Too good.
เย่เกได้แชมเปี้ยนแล้วครับ ก็เล่นไปสิบสามนาทีสำหรับด่านนี้ เอาแชมป์มาดิแชมป์อยู่ไหน แค่นี้เองเหรอ You won in tournament ยินดีด้วยนะคุณชนะทัวร์นาเมนต์จบแล้ว ฮะ โอเคครับผมก็สำหรับเกม First Person Tennis นะครับก็จบแล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ